นะร้านหมูปิ้ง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 และปิ้งจิปาถะสุดแสนอร่อยหันษา อ่านไม่ได้
แต่อ่านเมื่อกี้
มันไม่พอ
มันน้ำเสียงจะพอหรือยังไง
เพราะ
โอ้ยเกลียด
เพราะอะไรถึงพูดออกมา
ใช่เพราะอะไรถึงให้พูดอีกร้านหมูปิ้ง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 และปิ้งจิปาถะสุดแสนอร่อยแลหันสามาเน่ เออพอใจยัง
เออ
ในร้านของเราหมูปิ้งจิปาถะนั้นมีทั้งหมูปิ้งแหนมไส้กรอกและไก่ป๊อป
เสิร์ฟแบบ ไม่จะอัดไปขับไปทั้งเหี้ย
ปรบมือ
เอ้ยแล้วเมื่อไหร่มึงตัดเสร็จกูอยากนอน
สรุปคือเราขายเท่าไหร่กันดิ10นะ
สิบ
10 ยูโร
ถ้าไม่รู้ก็ทักชีสนุชาไปถาม
10 บาทหลับไปแล้วดิเออเอา10 บาทแล้วกันนะ
เออ
เราขายที่ไหนอะ
หน้าโรงเรียนไหม
โดยที่ต่อไปนี้จะเป็น reaction ของผู้รับประทานจริงของพวกเรานะครับ
ไอทำไม
ขอโทษ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นครับหมูของเรานี่ส่งสดสดร้อนสดสดสุดๆไปเลยนะครับส่งตกจากโรงงานย่างใหม่ทุกวันร้อนหอมและกำมะหยี่ด้วยสูตรหมักสูตรพิเศษของเราแล้วก็ย่างหอมแล้วที่สำคัญ ย่างเตาถ่านทำให้หอมถึงถ่านรวมถึงปิ้งร้อนๆทุกไม้ก่อนเอามาเสิร์ฟให้คุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผม
มันอร่อยสุดๆเลยนะครับ หมูปิ้งที่นี่คือกลิ่นหอมเตาถ่าน รสชาติยูซี่รสชาติละมุนลงตัวสุดๆเลยนะครับ
แถมหมูปิ้งของเรานะครับราคาไม่แพงเลยนะครับเพียงแค่ไม้ละ5 บาทนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับสามารถส่งได้เร็วบริการรวดเร็วกินเสร็จแล้วสามารถเข้าเรียนต่อได้เลยนะครับขอบคุณที่ใช้บริการเรานะครับ
โดยสรุปก็คือร้านของเราจะขายหมูปิ้งไก่ป๊อปแหนมปิ้งแล้วก็ไส้กรอกโดยราคาอยู่ที่
อะไรราคา10 บาทไง
ราคาเท่าไหร่ 10 บาทโอเคสถานที่ขาย
หน้าโรงเรียนทบ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอว ราคา ไอโอม
อะไรราคา10 บาทไง
ราคาเท่าไหร่ 10 บาทโอเคสถานที่ขาย สถานที่ขาย
หน้าโรงเรียนทบ
โอเคค่ะ
สนับสนุนขอบ
อะไรจะ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนอะไรก็อภิปรายไปแบบพวกเราซาบซึ้งอย่างยิ่งที่พวกคุณมากินหมูที่เราเชือดเองกับมือหมักโดย
เอาไม่ก็
ฝีมือเจ้าของร้านย่างเตาถ่านโดยลูกน้องที่ไม่ได้ค่าแรงอะไรก็พูดไป
งั้นไม่แกก็เอาแบบมินิมอลไงแบบ3 2 1ขอบคุณไปก่อนแล้วค่อยไปเติมเติมเอา อ่ะแกนับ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 
เอามาอีเออซานซื่อ
ขอบคุณค่ะไม่มีคนเดียว
อะไร
ไม่พร้อมกัน
พร้อมกันด้วยเหรอ
พร้อมกัน
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่อีเออซาซื่อ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เนี่ยพร้อมกันอีกแล้วโอ้ยมึงตัดให้มันเท่ากันไม่ได้อะ
ไม่ได้
มึงแจ็คไฟเสียงเป็นไหมเนี่ย
ไม่
โอ้
คนเทสุดท้ายเทสุดท้ายเทสุดท้ายทุกคนทุกคนที่มาในสองคนเอาดี
ย เอามา นับ
ๆนับดิ
อ่ะหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ